สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจพุทธพจน์หนึ่งที่เอ่ออาจจะทำให้หลายคน เอ๊ะ สงสัยว่าตีความผิดไปหรือเปล่า เรากำลังพูดถึงหลักธรรมอิทธิบาทสี่ค่ะ ที่ปกติเราได้ยินกันบ่อยๆเนอะว่าเป็นเหมือนกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่ว่าในพระไตรปิฎกโดยเฉพาะในมหาปรินิพพานสูตรเนี่ยมีคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่เอ่อดูน่าทึ่งกว่านั้นอีกค่ะ คือท่านบอกว่าผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่อย่างสมบูรณ์เนี่ยสามารถมีอายุยืนยาวอยู่ได้ตลอดกัป หรืออาจจะเกินกว่านั้นด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ประเด็นนี้เป็นอะไรที่ชวนให้เราต้องหยุดคิดเลยนะครับ ว่าคำว่าอายุยืนตลอดกัปที่พระองค์ตรัสไว้ในเหตุการณ์ก่อนจะปรินิพพานเนี่ยมันมันหมายถึงอะไรกันแน่ คือเป็นแค่คำเปรียบเปรยหรือเปล่า ว่าชีวิตสมบูรณ์ หรือว่ามีความหมายตามตัวอักษรจริง ๆ เรื่องอายุขัยที่ยืนยาวมากๆครับ
นั่นสิคะ แล้วมันเกี่ยวกับพวกพลังอำนาจพิเศษอะไรไหมคะ
อืม อันนี้ก็น่าคิดครับ
คำถามก็คืออายุยืนที่ว่าเนี่ยมันยาวแค่ไหนกันแน่ แล้วเอ่อมันเป็นไปได้จริง ๆ หรือเปล่าตามหลักธรรมชาติ หรือว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลย เกี่ยวกับพลังจิต อิทธิฤทธิ์อะไรแบบนี้ไหมคะ แล้วแก่นแท้ของเรื่องเนี้ยคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาค่อยๆคุย ค่อย ๆ แกะปมนี้กันนะคะ โดยอ้างอิงจากพระไตรปิฎกโดยเฉพาะมหาปรินิพพานสูตร แล้วก็คำอธิบายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจะให้เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ กลไกที่เป็นไปได้ แล้วก็สำคัญเลยคือเราจะได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้ไปใช้ได้บ้าง งั้นเรามาเริ่มจากเอ่อพื้นฐานที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันก่อนนะคะ อิทธิบาทสี่หลักๆ ก็คือมี สี่ อย่างโนฉันทะ อันนี้คือความพอใจ ความรักในสิ่งที่ทำวิริยะก็ความเพียรพยายาม จิตตะคือความเอาใจใส่จดจ่อมุ่งมั่นเลย แล้วก็วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะรู้กันว่า อ๋อสี่ข้อนี้แหละ คือสูตรสำเร็จ ทำงาน เรียน หรือทำอะไรให้ลุล่วงได้ ถูกต้องครับ อันนั้นคือความหมายในระดับที่เราเอามาประยุกต์ใช้กันในชีวิตประจำวันทั่วไป แต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูบริบทในมหาปรินิพพานสูตรนะครับ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้กับพระอานนท์ เอ่อในช่วงเวลาสำคัญมากๆก่อนปรินิพพานเนี่ย จะเห็นว่าความหมายมันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องความสำเร็จทางโลกนะครับ แต่มันไปเชื่อมโยงกับศักยภาพในการดำรงอยู่ของสังขาร คือร่างกายนี้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้แบบต้องขบคิดกันมากก็คือคำว่าอายุยืนยาวตลอดกัปนี่แหละค่ะ จากที่เอ่อได้ลองไปค้นคว้ามานะคะ ดูเหมือนว่าคำนี้ไม่ได้หมายถึงอายุเป็นพันๆหมื่นๆปี หรือว่ายาวนานแบบอสงไขยเหมือนคำว่ามหากาพย์ที่ใช้อธิบายช่วงเวลาเกิดดับของจักรวาลอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตรงนี้สำคัญมาก ต้องทำความเข้าใจคำว่ากัปในบริบทนี้ให้ถูกก่อน คือตามการตีความของท่านผู้รู้หลาย ๆ ท่านนะครับ กัปในที่นี้หมายถึงอายุกัปหรืออายุกปะ ซึ่งก็คืออายุไขเฉลี่ย หรืออายุไขสูงสุดที่มนุษย์ในยุคพุทธกาลเนี่ยพอจะเป็นไปได้ตามธรรมชาติ ซึ่งท่านก็ประมาณไว้ที่ ราวๆร้อยปีครับ
อ๋อร้อยปี
ครับ ส่วนคำว่าเกินกว่ากับหรือกับปวเสสังวาเนี่ยก็อาจจะหมายถึงการอยู่ต่อไปได้อีกหน่อย อาจจะเป็นร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ ปีประมาณนั้นครับ
แต่เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ การตีความว่ากับคือแค่เราเราร้อยปีเนี่ย มันมันไม่ทำให้เรื่องนี้ดู เออธรรมดาไปหน่อยเหรอคะ เพราะตอนแรกที่ฟังเนี่ยเหมือนเป็นเรื่องอิทธิฤทธิ์ที่แบบ โอ้โห เหนือสามัญมากๆเลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือมันก็มีความเอ่อน่าสนใจตรงนี้แหละครับ ระหว่างความหมายที่ดูพิเศษมากๆ กับการตีความที่พยายามอิงกับความเป็นจริงทางกายภาพ คือเหตุผลหลักๆ ที่สนับสนุนการตีความว่าเป็นอายุกัปของมนุษย์ยุคนั้นก็มีอยู่ครับ อย่างแรกเลย พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเป็นมนุษย์นะครับ มีร่างกายมีขันธ์ห้าเหมือนพวกเรา การจะดำรงพระชนชีพอยู่ต่อ ก็ย่อมต้องอยู่ในขอบเขตที่เป็นไปได้ของร่างกายมนุษย์ ไม่ใช่การอยู่ไปชั่วนิรันดร์ ประการที่สองอันนี้สำคัญมาก คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากพระองค์ตรัสเรื่องนี้
ค่ะ
แต่ว่าพระอานนท์ท่านไม่ได้ทูลอาราธนาให้ทรงอยู่ต่อพอมีเหตุการณ์นั้น พระพุทธองค์ก็ทรงตัดสินพระทัยปลงอายุสังขาร
อ๋อ ค่ะ
คือกำหนดเลยว่าจะปรินิพพานในอีกสามเดือนข้างหน้า การตัดสินพระทัยนี้แหละครับ ที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่ากับที่ตรัสถึงเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่มีขีดจำกัด ไม่ใช่ยาวนานจนประมาณไม่ได้ การที่ทรงกำหนดเวลาปรินิพพานได้ ก็บ่งชี้ถึงอำนาจในการควบคุมสังขาร แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของอายุไขนั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สรุปก็คือการมีอายุยืนยาวตลอดกัป ในความหมายนี้ก็คือ ศักยภาพที่จะมีชีวิตอยู่ให้เต็มที่ตามอายุไขสูงสุดที่มนุษย์ยุคนั้นจะมีได้ หรืออาจจะเกินไปนิดหน่อยด้วยอำนาจพิเศษบางอย่างที่มาจากการปฏิบัติธรรมไม่ใช่การเป็นอมตะเนาะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ คือเต็มศักยภาพของกายมนุษย์ในยุคนั้นบวกบวกครับ
ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วแค่สี่ข้อนี้ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ย มันไปเกี่ยวกับการยืดชีวิตได้ยังไงคะ มันมีกลไกอะไรซ่อนอยู่หรอคะ ดูเหมือนว่าพลังมันไม่ได้อยู่ที่ตัวองค์ธรรมสี่ข้อนี้ตรงๆซะทีเดียว แต่อยู่ในกระบวนการฝึกฝนที่เรียกว่าอิทธิบาทภาวนาใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่คำว่า อิทธิบาทภาวนานี่แหละครับ คือมันไม่ใช่แค่การมีคุณธรรมสี่ข้อนี้นะครับ แต่มันคือการฝึกฝน อบรม บ่มเพาะ องค์ธรรมทั้งสี่เนี่ย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ให้มันพัฒนาจนกลายเป็นกำลัง กำลังที่ทรงพลังของสมาธิ ที่มั่นคง แน่วแน่ ไม่หวั่นไหว ซึ่งในทางปฏิบัติท่านก็จะเรียกว่า ฉันทสมาธิ วิริยะสมาธิ จิตตสมาธิ แล้วก็วิมังสาสมาธิตามลำดับเลยครับ คือคุณธรรมแต่ละข้อเนี่ยพอฝึกจนเข้มข้น มันก็กลายเป็นฐานให้เกิดสมาธิที่มีลักษณะเฉพาะตัวขึ้นมา
หมายความว่า สมาธิที่เกิดจากการฝึกอิทธิบาทสี่เนี่ย มันมีคุณภาพพิเศษบางอย่าง ที่จะนำไปสู่อานุภาพบางอย่างได้
ใช่ครับ สมาธิที่เกิดจากการเจริญอิทธิบาทภาวนาอย่างสมบูรณ์ ถูกหลักการ แล้วก็มีกำลังแก่กล้ามากๆเนี่ย ท่านว่ามีอานุภาพสูงส่งมากครับ ในทางธรรมเรียกว่า สามารถเป็นบาทฐานให้เกิดอิทธิวิทยานได้
อิทธิวิทยาน
ครับ หรือความรู้แจ้งอันเป็นฤทธิ์ที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า psychic power นะครับ ซึ่งหนึ่งในความสามารถที่เกิดจากพลังจิตระดับสูงนี้ ก็คือการสามารถใช้พลังสมาธิเนี่ยเข้าไปควบคุมหรือประคับประคองการทำงานของสังขารร่างกาย หรือธาตุขันธ์ที่ปกติมันก็จะเสื่อมไปตามเวลาให้ยังคงดำรงอยู่ทำงานต่อไปได้นานขึ้น ตามความประสงค์ของผู้ปฏิบัติเลยครับ
โห
แต่ก็ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ายังอยู่ภายใต้ขอบเขตของอายุกัปหรืออายุไขสูงสุดที่ร่างกายมนุษย์นั้นจะรองรับได้นะครับ
ค่ะค่ะ พอจะมีตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมคะว่า พลังสมาธิควบคุมร่างกายได้ยังไงมันดูแบบ เออไกลตัวนิดหน่อยค่ะ
ครับ อืมจะว่าไปก็อาจจะลองนึกภาพแบบนี้นะครับ พลังสมาธิที่แก่กล้ามากๆเนี่ยเชื่อกันว่ามันมีผลต่อระบบประสาท การทำงานของอวัยวะ หรือกายภาพในระดับที่ลึกซึ้งเลย เหมือนกับว่าจิตเราสามารถส่งพลังงานหรือคำสั่งบางอย่าง เข้าไป จัดการหรือพยุงระบบต่างๆของร่างกาย ที่ปกติมันจะเริ่มรวนหรือเสื่อมไปตามวัย ให้มันทำงานได้มั่นคง แข็งแรงยาวนานขึ้นอีกหน่อย
อ๋อ ค่ะ
คล้ายๆกับที่เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องคนที่มีกำลังใจเข้มแข็งมากๆ หรือมีใจสู้นะครับ
ค่ะค่ะ
ร่างกายก็จะตอบสนองได้ดีกว่าปกติ ทนทานต่อความเจ็บป่วยหรือความอ่อนล้าได้มากกว่าคนทั่วไป แต่นี่คือเป็นระดับที่เข้มข้นกว่านั้น แล้วก็ควบคุมได้มากกว่านั้นมากๆครับ ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝนจิตอย่างมหาศาลเลย
แล้วการฝึกฝนที่ว่าเนี่ยค่ะ มีรายละเอียดหรือองค์ประกอบสำคัญอื่น ๆ อีกไหมคะ นอกจากตัวอิทธิบาทสี่โดยตรง
มีครับ มีองค์ประกอบสำคัญอื่นๆ อีกที่ช่วยให้การฝึกอิทธิบาทภาวนามันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น อย่างเช่น ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าปทานสังขาร
ปัฏฐานะสังขาร
ครับ ซึ่งก็คือความเพียรที่ประกอบด้วยองค์สี่นะครับ สังวรปทาน ปหานปทาน ภาวนาปทาน อนุรักขณาปทาน แต่ถ้าจะพูดให้ง่ายขึ้นก็คือ ความเพียรที่มันพอดีอะครับ
อ๋อ ความพอดี
ใช่ครับ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยจนท้อถอย หรือว่าเร่งเครื่องจนเครียดจนฟุ้งซ่านไป เหมือนเราจูนสายกีตาร์นะครับ ต้องให้มันตึงพอดี ไม่หย่อนไปไม่ตึงไป ถึงจะได้เสียงที่ไพเราะ
ค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ
นอกจากนี้ในตำราก็ยังพูดถึงเทคนิคเสริม อย่างเช่นการทำอาโลกะสัญญา
อาโลกสัญญา
ครับ คือการกำหนดหมายถึงแสงสว่างไว้ในใจ เพื่อเป็นอุบายในการเอาชนะความง่วงเหงาหดหู่ หรือถีนมิทธะ
อ๋อ แก้ความง่วง
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นอุปสรรคสำคัญของการทำสมาธิเลยทำให้จิตตื่นตัว มีกำลังเหมาะแก่การภาวนา และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือการปฏิบัติทั้งหมดนี้ต้องตั้งอยู่บนรากฐานอันมั่นคงของอริยมรรคมีองค์แปดครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ และสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ เป็นเบื้องต้น ไปจนถึงสัมมาสมาธิ คือสมาธิชอบ เป็นที่สุด ถ้าขาดพื้นฐานเหล่านี้ไป การฝึกมันก็อาจจะผิดทิศผิดทางไปได้ครับ
ฟังดูแล้วการฝึกอิทธิบาทภาวนาให้เกิดผลถึงขั้นมีอานุภาพขนาดนั้นได้นี่ คงเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความทุ่มเทความเข้าใจสูงมากๆเลยนะคะ แล้วสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆที่อาจจะไม่ได้มุ่งหลังเรื่องอิทธิฤทธิ์หรือว่าอยากจะยืดอายุอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น หลักการนี้จะนำมาปรับใช้ในการฝึกสมาธิวิปัสสนาที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ได้ยังไงบ้างคะ มันเชื่อมกันโดยตรงเลยไหม
โอ้โห เชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับ จริง ๆ แล้วอิทธิบาทสี่นี่แหละครับ คือหัวใจหรือบาทฐานสำคัญเลย ที่ทำให้การปฏิบัติสมาธิและวิปัสสนาของเราเนี่ยก้าวหน้าไปได้ ลองพิจารณาดูทีละข้อก็ได้ครับว่ามันทำงานยังไงในการภาวนา
น่าสนใจค่ะ ลองอธิบายให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะว่า แต่ละข้อเข้ามามีบทบาทตอนไหนอย่างไรคะ
ได้เลยครับ ลองนึกตามเลยครับ ข้อแรกฉันทะ อันนี้คือจุดสตาร์ทเลยครับ มันคือความอยากที่จะปฏิบัติ ไม่ใช่ความอยากแบบกิเลสตัณหานะครับ แต่เป็นความรัก ความพอใจ ความศรัทธาในการภาวนาจริง ๆ เห็นคุณค่าของการฝึกจิต ไม่ใช่รู้สึกว่าโดนบังคับหรือทำไปงั้นมัน
อืม เหมือนใจมันต้องมาก่อน
ใช่ครับ ใจมันต้องไปก่อน มันถึงจะมีแรงขับเคลื่อนให้เริ่มก้าวได้ ถ้าไม่มีฉันทะนี่ การปฏิบัติก็จะฝืดๆทำได้แป๊บเดียวก็เบื่อ หรือรู้สึกเป็นภาระไป
ค่ะ
พอมีฉันทะแล้วก็ต้องมีวิริยะตามมา อันนี้คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ แต่สำคัญมากว่าต้องพอดีด้วยนะครับ
พอดีพอดี
ใช่ครับ เหมือนวิ่งมาราธอนน่ะ ไม่ใช่สับขาเต็มสปีดตั้งแต่แรกแล้วหมดแรงกลางทาง หรือเดินเอื่อยๆจนไม่ถึงไหน ต้องหาจังหวะที่สม่ำเสมอ ไม่หย่อนยาน แต่ก็ไม่หักโหมจนร่างกายจิตใจเครียดเกินไป ความเพียรที่สมดุลนี่แหละครับ จะช่วยให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ ไม่ท้อถอยง่าย
ค่ะ
ต่อมาจิตตะ ข้อนี้คือความจดจ่อ การเอาใจใส่ผูกพันอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เราเลือก อย่างเช่น ลมหายใจเข้าออก การเดินหรือคำบริกรรมอย่างแน่วแน่เลย ไม่ปล่อยให้ความคิดมันฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นง่ายๆ
เหมือนทอดสมอเรือไว้
ใช่ครับ เหมือนทอดสมอเรือให้อยู่กับที่ แม้จะมีคลื่นลมคือความคิดอารมณ์เข้ามากระทบ เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่าจิตหลุดลอยไป ก็ค่อยๆ ดึงกลับมาที่อารมณ์กรรมฐานเดิมอย่างนุ่มนวล ความจดจ่อที่ต่อเนื่องมั่นคงนี่แหละครับ คือสิ่งที่พัฒนาไปสู่สมาธิ หรือความตั้งมั่นของจิต จิตที่ไม่ซัดส่ายไปมา
อืม ค่ะ
สุดท้าย วิมังสา อันนี้คือการใช้ปัญญาครับ ใคร่ครวญตรวจสอบ ในการภาวนาเนี่ยวิมังสาทำงานในสองระดับสำคัญเลยครับ หนึ่ง คือใช้ปัญญาตรวจสอบการปฏิบัติของตัวเองอยู่เสมอ เหมือนเราคอยเช็ค จี พี เอส ตลอดทาง
ค่ะ ว่าไปถูกทางไหม
ใช่ครับ ว่าเรายังอยู่ในเส้นทางที่ถูกไหม มีอุปสรรคอะไรไหม เช่น ง่วงมาก ฟุ้งซ่านมาก แล้วเราจะปรับแก้ยังไง ใช้อุบายอะไรมาจัดการดี สอง คือเมื่อจิตเริ่มมีกำลังจากสมาธิ ที่เกิดจากฉันทะ วิริยะจิตตะแล้วเนี่ย ก็ใช้สมาธิที่สงบนิ่งนั่นแหละครับ เป็นฐานในการพิจารณาความจริงของสภาวะธรรมต่างๆ ที่ปรากฏ
อ๋อ ใช้สมาธิเป็นฐาน
ครับ เช่น เห็นว่าความคิด อารมณ์ ความรู้สึก มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อันนี้คืออนิจจัง เห็นว่ามันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไป อันนี้คือทุกขัง แล้วก็เห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา บังคับบัญชามันไม่ได้ อันนี้คืออนัตตา เหมือนเรามีแว่นขยายทางปัญญา ส่องดูธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง หรือที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณนั่นเองครับ
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าทั้ง สี่ ข้อนี้ต้องทำงานประสานกันเหมือนทีมเวิร์กเลยนะคะ ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปการปฏิบัติก็คงไม่สมบูรณ์ หรือไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เหมือนเก้าอี้ต้องมีสี่ขาถึงจะมั่นคงใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนั้นจริง ๆ อิทธิบาทสี่ไม่ได้แยกส่วนกันเด็ดขาดนะครับ แต่ทำงานเกื้อหนุนกัน เป็นบาทฐานหรือ foundation ที่แข็งแรงมาก ๆ ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์สำคัญ สอง ด้านในการปฏิบัติธรรม คือ หนึ่ง. สมถะ ซึ่งก็คือความสงบ ความแน่วแน่ ความตั้งมั่นของจิต หรือสมาธินั่นเอง และอย่างที่เราคุยกันไปกำลังของสมาธิที่แก่กล้านี่แหละ ที่เป็นที่มาของพลังจิตที่อาจจะใช้ประคองอายุสังขารได้ตามที่ท่านว่าไว้
ค่ะ
และ สอง คือวิปัสสนา คือปัญญาที่เห็นแจ้งในความจริงของธรรมชาติ เห็นตามหลักไตรลักษณ์ ซึ่งอันนี้เป็นหนทางโดยตรงเลยครับ ที่จะนำไปสู่การละคลายกิเลสและบรรลุเป้าหมายสูงสุดคือ พระนิพพาน
ฟังมาถึงตรงนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยค่ะว่า ถ้าอย่างนั้นการที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าผู้เจริญอิทธิบาทสี่สามารถมีอายุยืนยาวได้เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ผลพลอยได้หรือของแถมอย่างหนึ่งเท่านั้นเองเหรอคะ ไม่ใช่เป้าหมายหลักของการฝึกฝน
ใช่ครับ อันนี้คือข้อสรุปที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ และเป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลย ความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่ได้นาน ตลอดอายุกัปหรือเกินกว่านั้นเนี่ย มันเป็นเพียงอานิสงส์หรือผลพลอยได้ by product ประการหนึ่งเท่านั้นที่เกิดจากกำลังของสมาธิ หรือสมาธิ power ซึ่งเป็นผลมาจากการเจริญอิทธิบาทภาวนาอย่างถูกต้องและสมบูรณ์ ไม่ใช่เป้าหมายหลักหรือแก่นแท้ของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาแต่อย่างใดเลยครับ
แล้วเป้าหมายที่แท้จริง หรือเป้าหมายสูงสุดคืออะไรคะ ถ้าไม่ใช่การมีอายุยืนยาว หรือการมีอิทธิฤทธิ์อะไรพวกนั้น
เป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระพุทธศาสนานั้น ชัดเจนมากครับว่าไม่ใช่การแสวงหาชีวิตที่ยืนยาวทางกายภาพ หรือการมีฤทธิเดชปาฏิหาริย์อะไรต่างๆนะครับ แต่คือการได้มาซึ่งวิปัสสนาญาณ
วิปัสสนาญาณ
และหนทางสู่ความดับทุกข์ และท้ายที่สุดคือการเข้าถึงพระนิพพาน ซึ่งหมายถึงสภาวะที่ดับสิ้นเชื้อแห่งทุกข์ทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง เป็นอิสรภาพและความสงบสุขอย่างสูงสุดครับ
มีตัวอย่างไหนที่พอจะยืนยันได้ไหมคะว่า เป้าหมายเรื่องการดับทุกข์เนี่ยสำคัญกว่าเรื่องอายุยืนยาวจริง
ตัวอย่างที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุด ก็คือการตัดสินพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองเลยครับ
ๆ อ๋อใช่ค่ะที่เล่าตอนต้น
ใช่ครับ อย่างที่ได้กล่าวไปตอนต้นว่า แม้พระองค์จะทรงเจริญอิทธิบาทสี่มาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ และทรงมีศักยภาพเต็มเปี่ยมที่จะดำรงพระชนชีพอยู่ต่อไปได้ตลอดอายุกัป คือราวร้อยปีหรือกว่านั้นก็ตาม แต่เมื่อทรงพิจารณาเห็นว่า พระธรรมคำสอนที่ทรงค้นพบและเผยแผ่มาตลอด สี่สิบห้า พรรษานั้น ได้ตั้งมั่น ลงหลักปักฐานแล้ว พุทธบริษัททั้ง สี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มีความรู้ความสามารถที่จะศึกษา ปฏิบัติ สืบทอดพระศาสนาต่อไปได้แล้ว พระองค์ก็ทรงเลือกที่จะปลงอายุสังขาร
ค่ะ ตัดสินพระทัยปรินิพพาน
ใช่ครับ ตัดสินพระทัยที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพานในอีก สาม เดือนข้างหน้า แทนที่จะทรงใช้กำลังแห่งอิทธิบาทประคองพระชนชีพต่อไป นี่เป็นการแสดงให้เห็นอย่างแจ่มชัดที่สุดเลยครับว่าสำหรับพระพุทธองค์แล้ว การบรรลุเป้าหมายสูงสุดคือการดับทุกข์ และการทำให้คำสอนเพื่อการดับทุกข์ดำรงอยู่ต่อไปนั้น มีคุณค่าและความสำคัญสูงส่งยิ่งกว่าการมีชีวิตที่ยืนยาวทางร่างกายของพระองค์เองครับ
โอ้โห พอได้ฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็น้ำหนักความสำคัญของเรื่องนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แสดงว่าสำหรับพวกเราคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มุ่งหวังอิทธิฤทธิ์หรือการยืดอายุขัยอะไรเป็นพิเศษ หลักอิทธิบาทสี่นี้ก็ยังคงเป็นเครื่องมือที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งยวดเลยในการดำเนินชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
แน่นอนที่สุดครับ ถึงแม้เราอาจจะไม่ได้ฝึกอิทธิบาทภาวนาเพื่อยืดอายุ หรือเพื่อให้เกิดฤทธิเดชะนะครับ แต่หลักการทั้ง สี่ ข้อนี้เป็น universal principle หรือหลักการสากลเลย ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดความสำเร็จในทุกเป้าหมายที่เราต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม ลองนึกดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานให้มีประสิทธิภาพ การเรียนหนังสือให้ได้ผลดี การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง การลดน้ำหนัก หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ล้วนต้องอาศัยองค์ประกอบทั้ง สี่ นี้ทั้งสิ้นเลยครับ
พอจะสรุปเป็นหลักการง่ายๆในการนำไปปรับใช้ได้ไหมคะ เผื่อเป็นแนวทางให้ลองนำไปใช้กับเป้าหมายต่างๆในชีวิตดูค่ะ
ได้ครับ หัวใจสำคัญอยู่ที่การใช้ทั้ง สี่ องค์ประกอบนี้ อย่างสมดุลแล้วก็ต่อเนื่องครับ เริ่มต้นด้วยฉันทะ ต้องหาให้เจอว่าเรารัก เราพอใจหรือเราเห็นคุณค่าที่แท้จริง ในสิ่งที่เราจะทำคืออะไร ต้องสร้างแรงจูงใจจากข้างใน ไม่ใช่แค่ทำทำตามกันหรือโดนบังคับ
ค่ะ ต้องมาจากใจจริงๆ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีความอยากที่แท้จริงเป็นตัวนำ มันก็ยากที่จะไปต่อได้นาน เช่น อยากลดน้ำหนัก ก็ต้องอยากมีสุขภาพดีจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามแฟชั่นแป๊บๆ
ค่ะ
ตามด้วยวิริยะ เมื่อมีใจรักแล้ว ก็ต้องลงมือทำด้วยความเพียรที่สม่ำเสมอ และพอดีกับกำลังของเรา ไม่ใช่ฮึดทำแค่วันสองวันแล้วเลิก หรือหักโหมเกินไปจนท้อแท้บาดเจ็บ ต้องมีความต่อเนื่อง
เหมือนน้ำหยดลงหิน
ใช่ครับ เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวัน หินมันยังกร่อนได้ ต้องสร้างวินัยและความสม่ำเสมอครับ เสริมด้วย จิตตะ คือความตั้งใจแน่วแน่ เอาใจใส่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่วอกแวก หรือปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสิ่งรบกวนง่าย ๆ ถ้าเรากำลังทำงานก็จดจ่อกับงานตรงหน้า ถ้ากำลังเรียนก็ใส่ใจกับเนื้อหา ถ้ากำลังออกกำลังกายก็โฟกัสกับการเคลื่อนไหว ความจดจ่อจะทำให้เราทำสิ่งนั้นๆ ได้อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด
ค่ะ
แล้วต้องมีวิมังสา คือการใช้ปัญญาพิจารณา ทบทวน ตรวจสอบอยู่เสมอ ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แบบไม่ลืมหูลืมตา ต้องคอยดูว่าวิธีที่เราทำอยู่ มันได้ผลไหม มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร ต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน หรือต้องหาความรู้เพิ่มไหม การทบทวนและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราเดินไปสู่เป้าหมายได้ตรงทางและรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราสามารถนำหลักการทั้ง สี่ นี้มาใช้ร่วมกันอย่างสมดุล ในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม โอกาสที่จะประสบความสำเร็จย่อมมีสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวของอิทธิบาทสี่กันอย่างรอบด้านเลยนะคะ จากความเข้าใจพื้นฐานว่าเป็นหลักสู่ความสำเร็จ ขยายไปสู่ความเชื่อมโยงที่เอ่อน่าทึ่งกับเรื่องอายุยืนยาวในพุทธประวัติ ก่อนจะลงลึกไปถึงกลไกเบื้องหลัง ที่เกี่ยวกับพลังสมาธิที่เกิดจากการฝึกอิทธิบาทภาวนา ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่นำไปสู่ทั้งความสงบคือสมถะ และปัญญาเห็นแจ้งคือวิปัสสนา
ใช่ครับ แล้วก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่า ศักยภาพในการยืดอายุไขนั้น แม้จะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับ แต่ก็เป็นเพียงผลพลอยได้ประการหนึ่ง ที่เกิดจากกำลังของสมาธิที่ฝึกฝนมาอย่างดีเยี่ยม เป้าหมายที่แท้จริงและสูงส่งกว่านั้นในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการใช้สมาธิเป็นฐานในการเจริญปัญญาเพื่อเห็นแจ้งความจริง และนำไปสู่ความดับสิ้นแห่งทุกข์ คือพระนิพพานนั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้าย เป็นประเด็นให้ลองนำไปขบคิด หรือสำรวจต่อยอดกันเองไหมคะ
ครับมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจให้ลองพิจารณาต่อครับว่า นอกเหนือไปจากเรื่องความยาวนานของชีวิตที่เราคุยกันเป็นหลักในวันนี้แล้ว ลองคิดดูว่ากำลังแห่งจิตที่พัฒนาขึ้นจากการเจริญอิทธิบาทภาวนาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นฉันทะ วิริยะ จิตตะ หรือวิมังสานั้น มันอาจจะส่งผลต่อคุณภาพของการดำรงชีวิตในแต่ละขณะจิตของเราได้อย่างไรบ้าง
อ๋อ คุณภาพชีวิต
ครับ บางครั้งความสงบภายในที่เพิ่มขึ้น ความชัดเจนในการคิดและการตัดสินใจ ความเข้าใจที่ลึกซึ้งต่อตนเอง และปรากฏการณ์รอบข้าง หรือความสามารถในการรับมือกับความผันผวนของชีวิตได้ดีขึ้น ผลลัพธ์เหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าต่อชีวิตของเรา ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าระยะเวลาของชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ดีมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูล ความกระจ่าง แล้วก็มุมมองที่ลึกซึ้งในการสนทนาวันนี้ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเราในครั้งนี้นะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ